เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างฉลาดเพื่อวันนี้และวันหน้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง FM 92.5 MHz
เอาละครับช่วงนี้ช่วงทำมาหากินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเรื่องของประมงพื้นบ้านจะเข้าสู่การทำประมงอย่างถูกกฎหมายได้อย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าประมงพื้นบ้านเนี่ยคุณผู้ฟังครับ ก็ อาจจะมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจอย่างเช่น การนำเรือประมงพื้นบ้านเข้าระบบจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างไรแล้วก็จะทำประมงได้อย่างถูกกฎหมายได้อย่างไรนะครับเรื่องนี้มีที่มาที่ไปจากมติที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาประมงทะเลซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ 2/2566 นะครับเป็นการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ก็ที่ประชุมเห็นชอบให้กรมประมงเนี่ยเร่งดำเนินการนะครับออกหนังสือรับรองให้กับชาวประมงพื้นบ้านเดี๋ยวรายละเอียดไปคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วนะครับอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับสวัสดีครับท่านธีรพัฒน์ผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับเรื่องของประมงพื้นบ้านกับการนำเข้าสู่ระบบนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับคุณบัญชาฮะ
ครับที่มาก็เนื่องจากเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยเป็น พี่น้องส่วนใหญ่นะครับที่ทำการประมงอยู่ชายฝั่งและก็ จับสัตว์น้ำ ปริมาณไม่เยอะปีหนึ่ง ประมาณ 5-7 ตัน ต่อลำนะครับ ที่ผ่านมาในการแก้ปัญหาภาคการประมง เป็นระยะเวลาประมาณ3 ปีแล้วเนื่องจากทรัพยากร ในทะเลมีจำกัด
ครับ
จึงได้ออกประกาศ งดการจดทะเบียนเรือมาประมาณ3 ปี นะครับซึ่งในการจัดการ การเก็บข้อมูลก็พบว่าทรัพยากร ปัจจุบันเนี่ยฟื้นตัว
อืม
นะครับแล้วก็พอฟื้นตัวแล้วก็ประกอบกับเรือพี่น้องประมงพื้นบ้าน ที่หยุดจดมา3 ปีนั้นปัจจุบันเนี่ย จาก กลับถิ่นฐานบ้างจากขยายครอบครัวบ้างจาก บางท่านคิดจะประกอบอาชีพประมงชายฝั่งเป็นอาชีพเสริมบ้างก็มีเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับประกอบกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ท่านได้ลงพื้นที่ทุกวันหยุดนะครับแล้วก็มีข้อเรียกร้องของพี่น้องประมงพื้นบ้าน ตั้งแต่จังหวัดตราดจนถึง ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับจนถึงนราธิวาสฝั่งอันดามันที่ระนองที่ เพิ่งไปประชุมครม.สัญจรก็ดีเนี่ย มีข้อเรียกร้องว่า ควรจะเร่งรัดให้เพิ่มการ จดทะเบียนเรือประมงพื้นบ้านขึ้นใหม่อีกสักรอบหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะนำเรือเหล่านี้เข้ามาในระบบและก็ ให้ใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรประมง นะครับประกอบกับให้เป็นอาชีพที่มั่นคงท่านก็ได้สั่งการนะครับและก็ นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ แก้ไขปัญหาประมงทะเลโดยท่านรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
ก็ได้มีมติ เมื่อ 18 ธันวาคม 2566 นะครับ ที่จะเห็นชอบให้กรมประมงเร่ง ออกหนังสือรับรองให้กับชาวประมงนะครับเพื่อ ไปยื่นขอ นะครับจดทะเบียนเรือใหม่ กับกรมเจ้าท่า
อืม
กรมประมงเองก็ได้มาออกประกาศซึ่งลงในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อ 17 มกราคม 2567 นะครับโดย
ครับ
ให้มายื่นขอหนังสือรับรอง นะครับเพื่อออก จดทะเบียนเรือ โดยให้ระยะเวลา 90 วันนะครับ 90 วัน ซึ่งขณะนี้เองก็สามารถรับคำขอและออกหนังสือรับรองได้แล้ว 500 กว่าลำนะครับ
อืม ครับ ซึ่ง การจะไปขอเนี่ยต้องเป็นเราจะรู้ได้ยังไงครับเป็นประมงพื้นบ้านจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ครับ หลักเกณฑ์ในการที่จะเป็นประมงพื้นบ้านจริงก็หนึ่ง สำคัญที่สุดก็คือขนาดเรือ
ขนาดเรืออืม
กลุ่มนี้เรือต้องไม่เกิน 10 ตันกรอส
ครับ
นะครับ สอง ในการจดครั้งนี้เราให้เพียง เรือที่มีอยู่แล้วไม่ใช่ต่อขึ้นใหม่
อ๋อ
เรือที่มีอยู่ณวันที่ยื่น
ณวันที่ยื่นอืม
นะ ครับสามจะต้องมีรูปภาพเรือ นะครับที่ เป็นถ่าย ภาพเรือนะครับ ที่มีทั้งด้านข้างซ้ายขวาและก็เรือที่ ตลอดทั้งลำนะครับและก็มีเจ้าของเรือ
ครับ
ครับแล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นที่ในชุมชนเองเขาก็ทราบกันอยู่นะครับว่าเรือกลุ่มนี้เป็นเรือที่อาจจะตกหล่นจาก การ ออกครั้งก่อน นะครับ หรือสองอาจจะเป็นเรือที่ได้นำเรียนนะครับเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาแต่เรามีทรัพยากรพอก็เลยอยากให้เกิด
ฮะฮะ
อาชีพนี้เพื่อใช้ทรัพยากร ที่ฟื้นคืนและก็เป็นอาชีพให้กับชาวประมงชายฝั่งครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เขาจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าให้ไปติดต่อที่กรมประมงที่เจ้าท่าใช่ไหมฮะ
ครับก็คือหลักการนะครับก็ คนที่มีคุณสมบัติ ตามเกณฑ์ที่เรียนนะครับจะต้อง หนึ่งเป็นผู้มีสัญชาติไทยสองมีเรืออยู่ก่อนแล้วสาม มีภาพเรือสี่ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามคือไม่เคยทำผิดกฎหมายประมงที่อยู่ระหว่างดำเนินคดีเนี่ยครับก็
อืม อ๋อครับครับ
ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปแสดงนะครับแล้วก็
ครับ
กรณียังไม่บรรลุนิติภาวะก็ต้องมีผู้แทนโดยชอบธรรมได้เห็นชอบ
ฮะ
แล้วก็ ยื่นสามารถยื่นได้ทั้งระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับยื่น เป็นทางอีเมลไปที่สำนักงานประมงจังหวัดพร้อมด้วยหลักฐานที่ผมเรียนหรือท่านอาจจะ walk in เดินเข้าไปที่สำนักงานประมงอำเภอ ชายฝั่ง109อำเภอ ทั่วประเทศนะครับแล้วก็นำเอกสารและก็แบบฟอร์มคำขอเจ้าหน้าที่ก็จะนำเข้าระบบ e-license แล้วก็จะมีระบบตรวจสอบดังที่เรียนนะครับแล้วก็ภายใน3วันทำการก็จะมีหนังสือรับรองปริ้นให้กับท่านผู้ยื่นและท่านผู้ยื่นนั้นก็เดินทาง
ครับ ฮะ
เอาเอกสารไปเป็นเอกสารสำคัญที่สุดกับกรมเจ้าท่าเพื่อออกทะเบียนเรือกับกรมเจ้าท่าครับ
อ๋อครับเป็นขั้นตอนปฏิบัติอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาเรือไปขึ้นทะเบียนเนี่ยแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงฮะ
โอ้ข้อดีเยอะมากครับเพราะหนึ่งเรือที่อยู่ในทะเบียนเนี่ย ที่สำคัญคือรัฐจะมีข้อมูลในการบริหารจัดการ ว่าเรือปัจจุบันที่มีอยู่ 48,000 ลำส่วนกลุ่มเรือจากการสำรวจที่จะขึ้นทะเบียนใหม่เนี่ยประมาณการว่า 12,000 ลำ
ครับ
ฉะนั้นรัฐจะมีข้อมูลในการ บริหารจัดการทรัพยากรได้ว่า เรือพื้นบ้านจะใช้ทรัพยากรในทะเลเท่าไหร่
อืม
นะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะเป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่เป็นกรรมสิทธิ์นะครับสามารถ
ฮะฮะ
เข้าโครงการต่างๆของรัฐได้ไม่ว่าโครงการเดินกู้สภาพคล่องที่สำคัญกว่านั้นกรณีมีเหตุเพศภัย
อืม
เรือจม เรือไฟไหม้หรือเกิด ภัยกับเรือก็สามารถขอเงินช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังและระเบียบกรมประมงว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้
ครับ
ครับ ที่สำคัญกว่านั้นเรือกลุ่มนี้เมื่อมีทะเบียนเนี่ยเขาก็จะเป็นเรือที่ถูกต้อง ที่สามารถทำถูกตามกฎหมายต่างๆจะไม่เป็นเรือ ที่ไร้สัญชาติเพราะปัจจุบันเรือไร้สัญชาติคือเรือไม่มีทะเบียนนะครับฉะนั้นเขาจะมีสัญชาติเป็นเรือที่ถือธงไทย
ติดธงไทยได้อืม
ครับ เขา ติดธงไทยเขาจะภูมิใจในความเป็นอาชีพของเขาอันนี้คือการแก้ ซึ่งสำคัญมากนะครับเรือกลุ่มนี้เมื่อก่อนต้องหลบหลบซ่อนซ่อนพอเห็นเจ้าหน้าที่
อืม
วิ่งเรือตรวจผ่านเนี่ยเขาต้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือวิ่งหลบตาม ตามเกาะนะครับเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็นซึ่งมีความหวาดระแวงตลอดฉะนั้นในการช่วยของรัฐบาลครั้งนี้
ฮะ
เราประมาณค่าตัวเลขว่าทรัพยากรต่อลำที่จะทำการประมง 5-7 ตันเนี่ยต่อหนึ่งลำ 12,000 ลำที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนถึง 8,000 กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ ครับซึ่งประโยชน์ก็จะตกกับตัวพี่น้องชาวประมงเองทีฮะ
ตกพี่น้อง ชาวประมงและก็ขณะนี้เองก็รัฐกำลังทำโครงการหลายโครงการโดยเฉพาะโครงการที่จะช่วยเหลือเกี่ยวกับอุดหนุนนะครับเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันเนี่ย
ครับ
นั้นถ้าเขามีทะเบียนเขาก็สามารถเข้าถึงบริการของรัฐต่างๆทุกอย่างได้นะครับ
ฮะ ปกติเวลาอย่างเช่นผมสมมุตินะฮะซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่กรณีที่เกิดอย่างเกิดสึนามิเนี่ยเรือพวกนี้เสียหายหมดเลยใช่ไหมฮะคุณบัญชาฮะ
ครับเมื่อหลายปีก่อนก็เป็นเหตุโศกนาฏกรรมนะครับที่เกิดสึนามิเรือพี่น้องทั้งเล็กทั้งใหญ่โดยเฉพาะเรือขนาดเล็กก็ประสบปัญหา
ใช่ครับ
เช่นกรณีเรือเหล่านี้ถ้าได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับครับ
เกิดเหตุอะไรก็ตามนะครับเรือล่มนะครับหรือเกิดเหตุที่ไม่อยากให้เกิดเนี่ยรัฐก็สามารถหนึ่งมีข้อมูล
ฮะ
สอง สามารถที่จะ ช่วยเหลือตามเกณฑ์ของราชการได้
ครับ อืม
นะครับที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเมื่อเขาเข้ารวมกลุ่มเนี่ยเราจัดตั้งเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นด้านชายฝั่งเนี่ยเรือกลุ่มนี้เราสามารถพัฒนามาตรฐานการจับการใช้เครื่องมือและก็ นำมาซึ่งสัตว์น้ำที่ถูกสุขอนามัยและก็สู่การแปรรูปเป็นสินค้าในชุมชนและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ด้วยครับท่านครับ
ครับ อืมครับนี่คือประโยชน์ที่เราคุยแค่นี้ก่อนจริงๆมีอีกเยอะนะฮะ
ครับท่านครับ
อย่างน้อยในเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็รู้หรือว่าชาวบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงเรือล่มที่ไหนอะไรยังไงมันสามารถมีเครือข่ายดูแลกันได้หมดนะครับพูดง่าย
ครับ ใช่ครับมีองค์กรชุมชนท้องถิ่นในระดับพื้นที่ที่ต่ำสุดตามกฎหมายประมงดูแลครับท่านครับ
ครับ อืมครับแล้วทีนี้เวลาจดทะเบียนต้องขึ้นอยู่กับทาง กรมเจ้าท่าแหละฮะ
ครับคือกรมเจ้าท่าเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องทะเบียนเรือ
ทะเบียนเรืออืม
แต่กรมประม งดูแลสองส่วนดูเรื่องทรัพยากรว่ามีเพียงพอให้เรือนี้ใช้ไหม
ครับ
กับสอง ดูการใช้ทรัพยากรว่าเรือที่จดแล้วไปนำเครื่องไม้เครื่องมือไปใช้ที่ถูกกฎหมายที่ห้ามใช้หรือเปล่าอะไรเนี่ยครับก็ประมงจะเป็นผู้จัดการด้านนี้ครับ
ครับ อ๋อก็ตามหน้าที่ตามภารกิจไป
ครับท่านครับ
อืมครับน่าสนใจถ้าเกิดว่าชาวประมงเขาจะรู้ใช่ไหมฮะว่าจะต้องไปทำยังไง
ครับตอนนี้เรา ได้ ส่งสารไปที่กลุ่มองค์กรของพี่น้องชาวประมงโดยเฉพาะสมาพันธ์สมาคมประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ใหญ่สุดที่ร่วมร่างกฎเกณฑ์นี้กับกรมประมงนะครับ2องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น3ตามหอกระจายข่าว ของ เทศบาลอบต.ที่อยู่ริมชายฝั่งซึ่งตื่นตัวกันมากนะครับ
อืม
แล้วก็ การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านธรรมนัส พรหมเผ่าทุกพื้นที่ตอนนี้ท่านก็จะไปมอบหนังสือรับรองนี้ให้กับทุกพื้นที่ที่ท่านลงในเขตชายฝั่งครับท่าน
ครับครับก็ค่อยๆทยอยไปเราคาดว่าโครงการนี้จะ ลงทะเบียนกันหมดเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้ กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดวันที่ 15 เมษายน ที่จะถึงนี้แต่ว่ากรมประมงได้มอบให้ประมงอำเภอไปรวมกลุ่มและออกเหมือนกับ mobile unit นะครับออกเป็นชุดเป็นชุดโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามเกาะตาม พื้นที่ที่อาจจะต้องเดินทางติดต่อลำบากนอกจากทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วท่านจะอาจจะยังไม่ชำนาญอาจจะยัง
ครับ
ไม่สามารถเข้าระบบได้แล้วก็ให้รวมกลุ่มไปที่ผู้นำแล้วก็ส่งประมงอำเภอลงไปนะครับเพื่อที่จะให้บริการร่วมกับอาสาประมงที่ในพื้นที่นั้นๆครับท่านครับ
อืมครับได้ครับเอาล่ะมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวประมงไหมฮะเชิญฮะ
ครับก็พี่น้องชาวประมงครับภายใต้นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ภายใน 99 วันทำได้จริงก็ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบต่างๆเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะกฎหมายประมงฉบับใหม่ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการ คาดว่าจะเข้าคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้ช่วยพี่น้องชาวประมงถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อที่ประมงอำเภอหรือประมงจังหวัดได้ทุกเวลาครับและที่สำคัญเราได้ตั้งคลินิกบริการ ด้านนี้ขึ้นมานะครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ add ไลน์เข้ามาที่คลินิกนะครับโดย ID ไลน์นะครับใช้คำว่าคลินิกประสานงานการขอรับใบอนุญาตทำการประมงครับซึ่งก็สามารถที่จะรับสแกน QR Code นะครับในหน้าเว็บไซต์กรมแล้วก็คุยกับคลินิกได้ถ้าท่านมีปัญหาครับท่านครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณบัญชาครับขอบพระคุณครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัญชาสุขแก้วนะครับอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ